สวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะครับเป็นโอกาสพิเศษมากของช่องเรานะครับว่า เออเราเนี่ยนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกแล้วใช่ไหมว่าผมมี Almigty ของชานะครับเออที่แบบว่าเป็น Almigty แล้วก็ Full S นะครับผมซึ่งผมเพิ่งเคยมีตัวแรกนะครับถึงจะเป็น mythic ก็เถอะแต่ผมว่ามันตัวแรกนะครับที่ผมมีแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันว้าวมากอะทุกคนเพราะว่ามันเป็นช่องแบบช่องเราคือแบบทำแยกใช่ไหมว่าเป็น Full S นะครับเป็น Almigty ใช่ไหมแต่เรายังไม่มี Full S กับ Almigty นี่คือจะเป็นลายที่แตกมาอีกอันหนึ่งของเรานะครับเป็น Full S Almigty นะครับซึ่ง มันก็คือสุดที่สุดของสุดแล้วนะครับมันมันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมากกว่านี้คืออะไร Shiny เออ Shiny แต่ อาจจะแตกอีกหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆคือถ้ามันมีผมก็คงเอามารีวิวให้ดูนะแต่มันยังไม่มีนะครับ คือถ้ามันมี Shiny Mythic Almighty อ่าสมมตินะเป็น Shiny Almigty สาม เอส เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูมันจะสุดที่สุดเท่าที่จะสุดของมันได้แล้วนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับผมโอเคครับมาละเราไปกันเลยนะครับผมมา เราไปด่านนี้ดีกว่าเพราะว่ามันง่ายนะครับมันง่ายที่สุดละ นะครับด่านแรกของเรานะครับด่านนี้ด่านเดิมอ้าวผมลืมแนะนำสปิริตนะครับจากที่ผมได้ไปเล่นเอ่อ ชามานะครับผมได้นิดหน่อยนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าสปิริตที่ผมแนะนำอ่ะผมแนะนำเป็นตัวเจาะเจาะโล่เลย นะครับเพราะว่าชาตีแค่ไม่กี่ฮิตนะครับ มีแค่ skill น่าจะ skill สองอะนะครับที่ตีหลายเอ้ย skill สามป่ะ skill สามอะที่ตีหลายฮิตที่เหลือคือตีแบบแทบจะ แทบจะสอง hit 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 เดียวสองฮิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าด้วย skill ของชาที่มันช้ามากๆเนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแล้วก็ถามว่าคิไอตัวเนี้ยดีไหมนะครับตัวนี้ก็ผมว่าก็ใช้ได้เนี่ยสองตัวเนี้ยใช้ได้นะครับแต่ถ้ามีให้เลือกสองตัวเนี้ยผมแนะนำเป็นตัวแรกนะครับก็คือจอเกาะมากกว่าเพราะว่า ชาหรือว่าถ้าสมมุติว่าจะเราจะเลือก skill สองอ่ะเอา skill เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันดีไหมดีครับแต่ เราต้องมีตัวตัดโล่ให้ชานะครับเพราะว่าชา <laughs> มันแบบมันตีแบบช้ามากๆอ่ะแล้วก็เอ่อ วงค่อนข้างแบบถึงจะค่อนข้างกว้างก็เถอะแต่ว่า เอ่อวง Full L เอ้ย แอล อี เขาก็ค่อนค่อนข้างกว้างนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นทุกคน เออ ก็คือข้ามไปเลยนะครับข้ามไปได้เลยเนาะแล้วก็เอ่อถามว่าตัว เพิ่ม damage สามสิบเหมาะไหมผมว่าก็ค่อนข้างเหมาะนะครับเพราะว่าตอนวางเนี่ยชาไม่ได้ตีกว้างขนาดนั้นนะครับก็อาจจะเป็นชา introvert อีกหนึ่งตัวนะครับผม มาแล้วเอ่ อ ถ้าเป็นปกติเนาะเราก็ Storm เนี่ยแหละนะครับแล้วก็เป็น True เลยนะครับหรือว่าอ่าอย่างตัวที่ผมรู้สึกว่าเอออย่างที่คุณแชมป์เขาได้บอกนะครับว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยตัว Light มันก็ดีนะ เพราะว่า Light เนี่ยชามันอัพแพงนะครับมันอัพแพงมากถ้าเรามี Light ให้ชาก็ไม่ได้เพิ่ม damage ให้ชาแต่ว่าทำให้ชาสามารถก้าวไป skill สุดท้ายได้ไวมากขึ้นนะครับสำหรับเอาไว้ใช้แบบพวกแบบด่านแบบสิบห้าด่านอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบ ด่านมันไม่ด่านมันไม่เยอะนะครับด่านมันไม่เยอะเนี่ยมันทำให้อัพได้ไวขึ้นนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ที่ผมได้มาจากเอ่อ แบบ top board ของซีซั่นนี้นะครับผมถือว่าเป็นความรู้ใหม่ที่ผมแทบจะไม่รู้เลยว่าอ๋อมันต้องทำอย่างนี้หรอเอออย่างนี้มันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรารู้แต่ว่าแบบถ้าเราเล่นทั่วไปเนี่ยเรารู้แค่ว่าเฮ้ยเราต้องอัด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  damage ให้มันเยอะที่สุดให้มันแบบแบบสามสี่ห้าแสน cooldown สองวิอะไรอย่างเงี้ยมันเราเราคิดกันอย่างนั้นนะครับแต่ว่าแบบเออคนที่แบบเล่นจริงจังอย่าง top board เนี่ยเขาคิดอีกแบบหนึ่งนะครับเขาไม่ได้เหมือนเรานะครับเขาจะมีหลายแบบหลายสถานการณ์ตัวหนึ่งเนี่ยมี สองสาม ตัวนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ แต่เราก็เล่นไปก่อนนะครับเราค่อยๆศึกษากันไปผมก็เติบโตพร้อมพวกคุณนั่นแหละนะครับ <laughs> ถ้าให้พูดตรงๆนะครับผมก็เติบโตพร้อมทุกคนเนี่ยแหละนะครับเพิ่งจะมารู้เหมือนกันนะ โอเคมา skill แรกของชากันเลยเด้อชาตัวนี้ผมรู้สึกพิเศษกับมันมากเพราะว่ามันเป็นชาตัวเดียวที่ผมรู้สึกว่า เออมันดี <laughs> แค่ damage วางก็สี่แปดแล้ว ถือว่า ไม่ดีไม่แย่นะครับ ไม่ดีไม่แย่ กลางๆนะครับตัวชาตัวนี้ผมมองว่ากลางๆไม่ไม่ดีไม่แย่นะครับ ไม่ดีไม่แย่ผมรู้สึกว่าชามันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันมันได้ full มันมันเหมือนกราฟนะมันได้ full เอ แอล อี เหมือนกันเลยแต่ว่าอาจจะ damage ไม่เท่ากราฟนะครับ damage มันไม่เท่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมว่ามันก็ใช้ได้ในในสายตาผมนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเออเขาเรียกว่าไงนะทุกคนเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันสวยอะ skill skill มันนะครับมันสวยอะมันปึ้ง แบบปึ้ง สวยๆนะครับ แต่ผมชอบแค่ skill ประมาณ skill เกาะรองสุดท้ายนะครับ skill สุดท้ายผมรู้สึกว่าเออมันแบบมันแทงตัวเองทำไม <laughs> เข้าใจแหละว่ามันต้องไอ้นี่นะมันแบบมันมันหาแอนิเมชันลงที่อื่นไม่ได้เนาะเออมันมันเลยต้องแทงตัวเองนะครับแต่ผมไม่เข้าใจว่ามันจะแทงตัวเองทำไมไงคือมึงไปแทงแบบแบบเป็นหลายดาบก็ได้แบบหลายดาบลงมาพร้อมกันปึ้งอย่างเงี้ยเข้าใจว่าแบบปึ้งแล้วจบอย่างเงี้ยเออมันจะสวยกว่าไหมเอามาแทงตัวเองมันก็จะรู้สึกแปลกๆอะนะครับโอเคมา เราถึงเวลาที่จะได้อัพชาแล้วนะครับอัพสามเดี๋ยวเรามาดูกันอัพสาม skill อะไรนะครับ นี่ครับ อัพสามมาชาก็ยังตีแค่ฮิตเดียวนะครับ ปิ้วนะครับ นี่คือผมเปิดเอฟเฟกต์สุดแล้วนะ มันได้แค่นี้ ชามันมี F เอฟเฟกต์มันมีแค่นี้นะครับ แต่เอฟเฟกต์หลังๆเนี่ยจะเริ่มเวอร์แล้ว <laughs> มา skill อัพห้ากันเลยนะครับ อัพห้า skill เป็น เอ โอ อี นะครับ เนี่ยเป็นลายดาบเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมอยากได้อย่างเงี้ย แต่ว่าลงมาทีเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าด้วย dev เขาทำมาแบบนี้นะครับ เราก็จะไปว่าอะไรเขาล่ะ <laughs> เราจะไปว่าอะไรเขาล่ะ นะ มาเราก็มีหน้าที่เล่นนะครับ บอกสวยก็บอกสวยไม่บอกไม่สวยก็บอกไม่สวย โอเค ตอนนี้นะครับ damage ก็สองหมื่นแล้วนะครับผมไปอัพต่อกันเลยนะครับ อัพเจ็ดเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เนี่ย skill เนี่ยผมว่าสวย เดี๋ยวรอดูนะทุกคน ปุ้งเห็นปะ ปุ้งแตกเลยนะครับ skill เนี่ยกับอีก skill หนึ่งอ่ะผมว่าสวย มันแบบมันทำมันทำได้สวยอ่ะนะครับดูดิ ปึ้งเห็นปะเออมันมีความแบบ ค่อยๆจางอะไรอย่างนี้นะครับ ถือว่าดีถือว่าดีนะครับ แล้วก็เอ่อ cooldown ค่อนข้างสั้นนะ สี่จุดหก วิเองนะครับ สี่จุดหก วิสั้นมากนะครับ ตอนที่ผมเล่นใน stream อ่ะเอาที่ผมบอกนะเวลมันยังไม่ตันนะครับ มันตอนนั้นผมลงแค่มา หกสิบหก เนาะ ตอนนี้มัน เจ็ดสิบ damage มันตอนนั้นแค่เวลเดียว damage ขึ้นเออ damage ขึ้นเป็นพันเลยนะครับ เพราะว่ามันด้วยความเป็น Almigty ด้วยนะครับ มา skill อัพเก้ากันเลยนะ อัพเก้าเนี่ยวงเนี่ยผมก็ชอบชอบชอบที่สุดละ ปึ้งเห็นปะ หายอย่างเงี้ยเออสวยสวย อันนี้คือสวยจริงทุกคนสวยจริงผมชอบอันนี้มาก ตั้งแต่มันคือชาชอบ skill นี้สุดแหละ ครับอีไอ skill ที่แล้วก็ชอบแต่ว่า ลองจากอันนี้ <laughs> แต่ชาบอกเลยว่าอัพเงินแพงมากนี่ขนาดผมโม้ตั้งนานเนี่ยเงินมันจะจะไม่พอแล้วเนี่ย โอเคครับมาอัพต่อกันเลย ปึ้งปึ้ง ตอนนี้ damage ชานะครับ ตันแล้วนะครับเนี่ยมันแทงตัวเองนะครับ แต่เป็นดาบที่แบบใหญ่มากนี่น่ะเราซูมออกไกลๆนะทุกคน ดูดิเรายังไม่เห็นเรายังไม่เห็นฝักดาบเลยอะเนี่ย ใช่ไหม ถ้าอยากเห็นนะครับ ต้องไปไกลๆกว่านี้นี่เห็นปะจะเริ่มเห็นฝักดาบเนี่ยปะมันจะเป็นอย่างนี้เลย ดูนะ ปิ้ววะเราอยู่ข้างบนเนี่ยถ้าเราอย่างเงี้ยเราจะเราจะไม่เห็นเลยถ้าจะไม่เห็นเลย เฮ้ยเห็นอยู่นี่ว่ะผมคิดไปเองนะครับมา ถ้าอย่างเงี้ยเห็นนะไกลๆอย่างเงี้ยเห็นอยู่ สวยจริงนะครับสวยจริงแต่ว่าผมไม่แค่ไม่ชอบว่าทำมาแทงตัวเองเพื่ออะไรนะ <laughs> แค่นั้นแหละ เอาอาจจะแบบคิดไม่ทันหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ มา อัพตันไปเลยนะครับอัพตันไปเลย นะครับ damage นะครับตัวนี้ จะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ Cooldown อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด วิ ระยะอยู่ที่ สามสิบ นะครับถามว่าดีไหม ผมมองว่าถ้าอ่ะผมตีเป็นกราฟแล้วกันนะครับ กราฟมันแสนสี่ นะครับ ตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณราวๆเอ่อแสนสองนะครับแสนสองเจ็ดพันราวๆนี้นะครับอ่ะเครื่องคิดเลขมาลูกพ่อนะครับ อ่าเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ บวก เออไม่ใช่บวกดิ หกสามเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ คูณสอง damage เนี่ย กราฟมันแสนสี่สี่นะครับแสนสี่สี่พันอ่ะผมตีกลมๆเลยแสนสี่สี่พันนะครับ ห่างกับกราฟอยู่แค่นิดหน่อยนะครับผม แล้วอันเนี้ยตีระยะพอๆกับกราฟเลยนะครับ กราฟมันประมาณ สิบเอ็ด วินะครับ อันนี้ก็ประมาณถ้าสมมติว่า สอง รอบเนี่ยก็ประมาณใกล้ๆกันนะครับ ระยะก็กราฟเหมือนจะดีกว่าด้วยนะครับ เป็น Full เอ โอ อี เหมือนกันนะครับ แล้วก็กราฟเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่ากราฟ skill สุดท้ายตีหลายฮิตนะครับ ตีประมาณ สาม ฮิต แต่ว่าตัวเนี้ยตีฮิตเดียวนะครับ ผมมองว่าถ้าอย่างเงี้ยอาจจะเหมาะกับคิหรือเปล่านะครับ คิอาจจะเหมาะกว่าหรือเปล่า ผมว่าไม่มั่นใจนะครับ เออ ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าบวกเอ่อบวกตัว บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า อ่าโอเคเนี่ยนะครับ damage มันที่จะได้นะครับ แล้วก็คูณสองเนาะ แต่กราฟเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหมื่นเอ่อแสนแสนแปดเอ่อประมาณแสนแปดแสนเก้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งเยอะกว่าเยอะนะครับ เยอะกว่าค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เจอน้องกราฟนะครับ น้องกราฟคือแบบซัดละซัดเรียบนะครับ อันนี้ก็จะมีดีของมันในแต่ละตัวนะครับ แต่ถามว่าถ้าถามว่าตัวนี้กับกราฟตัวไหนดีกว่ากันในสายตาผมนะครับ ผมก็มองว่ากราฟดีกว่านะครับ เพราะว่าในหลาย ๆ ในหลาย ๆ มิตินะครับ กราฟดีกว่า เพราะว่าชาเนี่ยมันมันตีฮิตเดียวนะครับ อาจจะเอาเป็น damage เสริมได้นะครับผม แต่ว่า เอ่อถ้าเอาเป็น damage หลัก ผมเคยลองแล้วมันไม่ work นะครับ มันไม่ work นะ ถ้าเรามีตัวตัว damage หลักอยู่แล้วเนี่ย เอาไปเป็นเสริมเนี่ยผมว่าได้นะครับ พอพอใช้ได้ไม่แย่นะครับสำหรับคนที่เอ่องบน้อยเพิ่งเริ่มต้นเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้เหมือนมันก็โอเคเหมือนกันนะครับ ถือว่าใช้ได้เนาะ เออโอเคครับผมวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมใครอยากให้ผมแนะนำตัวไหนอ่ารีวิวตัวไหนนะครับรีวิวยังไงเนี่ยนะครับอ่า หรือว่าอยากแนะนำติชม มีข้อแนะนำติชมอะไรเนี่ยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผม วันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ